ดูลางรถเพิ่นนะพี่น้องเอวยเนาะมองนี่นี่แดงๆนะพี่น้องเอวยเนาะสาวทิพย์พี่น้องเอวยเนาะเพิ่นได้มาส่งมอบรถใหม่ให้กับทางเอจิตเตอร์มือนนี่พี่น้องเอวยเนาะเดี๋ยวดีใจนะเพิ่นลายลายพี่น้องเอวยเนาะพูดนะเออเหดี๋ยวว่าสีฟ้าไใบลายมืออยู่พี่น้องเอวยเนาะเห็นบอกมันมีผัวว่ามันข้อออกก่อนเด้อเขามีปัวขคอออกก่อนเด้อข้อก็ต้องคออยู่นอกก่อนแน่สิเนาะ พี่น้อยเนาะปลาโตพี่น้อยเนาะเปิดภามาอีกวันนี้พี่น้องเนาะอยู่ในช่วงบรรยากาศตอนคำคำยามแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าคุ้นคุ้ได้พี่น้อยเนาะเปิดภาพมามืัอนี้รถอ่าเห็นรถทางงานเสาทิพย์เพื่อนพี่น้องเนาะมาจอดดูที่าหน้าบ้านเฮือนซานของทางอ่าเปิดภาพมากอ่พอดีเราพี่น้องเนาะพ่อทางรถเสาทิพย์เพื่อนพี่น้องเนาะมาจอดดูที่ นาบ้านเคื่อนชานของทางอันไม่อุตสาเพื่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อนมีเวียดอ่าอย่างนี้เราพี่น้องเนาะเพื่อนนี่คือได้มาหอดพี่มโมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าส่วนไลน์ก็เป็นเอฟซีเพื่อนยู่ได้พอแซียนกับพี่น้องเอ๋ยเนาะติดตามเพื่อนอ่าเบิ่งอยู่เนาะเพื่อนไปไหนหมอะไหนบอลอะไรพี่น้องเอ้ยแต่มโมนี่เป็นมาโมนี่เน่ะเห็นเพื่อนลงไปทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าเรื่อนของทางอ่าสาวชาวจิตพี่น้องเอ๋ยเนาะจังหวะชิ้มีข่าวดีมากพอแจ้งคนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะคือ ดูลางรถเพิ่นนะพี่น้องเอ๋ยเนาะงนี่แดงๆนะพี่น้องเอ๋ยเนาะสงสัยอยู่ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ว่าเนาะยังบโบภาววาจังไรพี่น้องเอ๋ยเนาะเท่าจังไรกับคืนชีพกันยูดอกพี่น้องเอ๋ยเนาะา้วันนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะเอากลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนได้พี่น้องเด้อเนาะพบพอกับซองมอแสนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่ในช่วงบรรยากาศคอยคำย้ำเลงพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าพอดี cit, ว่าเนาะพี่น้องยังว่าท่านได้พากันกลับบ้านดอกพี่น้อยเนาะอ่าพอดีว่าแดดอ่อนแต่กัสิพากันเมียนไหมพี่น้อยเนาะเมียนไหมกับทางเงินบรจิตแต่กับทางไม่อุตสาห์เพิ่นแต่พี่น้อยเนาะไหมที่ว่าทางเงินทางเมเนาะทางเมพี่น้อยเนาะที่ว่าอยู่ทางหานไหมแต่เพิ่นเอามาให้พี่น้อยแต่ว่าตอนนี้เขายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังพี่น้อยเนาะอ่ารอถากอ่าเพิ่นพูดได้เพื่อนซานแล้วแล้วกัเขามีในเห็ดเขาก็สิสิเฮ็ด พี่น้องเอ๋ยเนาะมีมีไม้ไว้เลยก็ดีคือการพี่น้องเใาอยากเฮ็ดยังยาเฮ็ดอันน้าต่อไปพี่น้องเอ๋ยเนาะกาขอบุญขอบคุณทางท่านขายไม้มีพ่อในได้เด้อน้าพี่น้องเนาะเพิ่นได้ตัวซอยขมาเดือกไม้พี่น้องเอ๋ยเนาะนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังเงินเทน่าเล่ารบบอ่ะนะล้วนแท้นี่โอ้พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยโดยสบายดีเด้อเนาะโดยแม่ อ่าตัวใช้ห้องเรีย <ฤ S 1> บร้อยแล้วห้องห้องคือช่วงตัวแบบว่าปจิตเห็นเดเห็นบอกขันท้าป้าไปโดนมันอนากเน่าได้เหน็นปะเน่าเนาะเนี่ยแ่มันขึนจากกี่ดินเลยเนาะขึนลาเลยนี่เนาะขึนเอ,อ,เอนาเลยก็มันถือพลแน่เด้เนาะเห็นบอกวกวก็นบอกขันชาในนึงคือว่าเดินเต้นนั่นนี่ค่อยกับว่ายุคค่อยอยากกัน อย่างเมียนจะจ่อยอยู่นะมาเมื่อใดกับบริเวณพี่น้องเหรอเนาะแต่ว่าห้องคือสูงขักแล้วว่าปรจิตนะได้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 ว่าวันนี้นะบริจุขีดเลเออโดยโดยพี่น้องเลยตอนนั้นทำแบบว่าเขาเอาไว้อะไรกับบผ้าแน่มบบนนั่นพี่น้องเนาะก็เลยว่าเขาเลี้ยงเหมือนมันมันไปตามเขาเลี้ยงเนาะไม่มันขดเด้หางมีสองเส้นที่ว่างามมืบอนั้นนะไม่ที่ว่ามันเดือดสองเส้นบนนี้ประจิตเด้จะไว้ตัวนี้ประจ๊ะมีสองเส้นอยู่เลยอ่านี่นี่ มีช่องเส้นได้เห็นบอกนี่งามเนาะก,กับที่ว่าช่างอ่าอ่าน,นุ่มงแห้งครับเออให้มันแตกออกอ่ะเออเลยโอ้เยเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ได้ได้เออเขาเขาไกลเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ได้รู้แต่ว่านี่แหลยตอนนี้เขาว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอ่ะนะพื้นที่เขายังจำกัดอยู่ตอนนี้นะ <laughs> พื้นที่เขายังจำกัดอยู่โดยเอาไว้ก่อน เอโมย่างเราคำนี้ไม่เลยมันเฮยแรงก็ได้พี่น้องเหรอเนาะตัวนี้คือคนแท้ตัวนี้ใช่อ๋อโตพี่น้องเหรอเนาะงามแบบนี้เอาไว้งามบ่เฮ้ยเดี๋ยวว่าสีฟ้าใบลายมืออยู่พี่น้องเหรอเนาะเห็นบอกมันมีผวเพาะมันคอออกก่อนไหมเด้อมันมีผววคอออกก่อนเด้อะคอก็ต้องคออยู่นอกก่อนได้เหรเนาะอ่า ได้เลวคันตัวนี้เข้าไปมันเรียบร้อยพมดไดไหมอันนี้ไว้ดีได้ปวกัะจักมาแต่ใส่เนาะพอขนาดป้าไวดินเชียมันอยากเอาราใเนาะอน้ามันก็เป็นยางแบบฝนโตลงมาแนบแบนี้ แบ่ว yeah, uh, uh, no mm ่าพอไปนี hmm. so day, cool ้หมดเลยวกาแม่ก yep. well, okay, ็ส yeah. oh, so nice. ิปลูกเงี้ยก็สบายและดีนะห่างกว่าปลพปกได้ไหมได้ช่วนีงเด้อองดก่อนก็ได้พี่น้องงดก่อนเนาะได้ปูกกี่ดอกไม่ได้ปูกกี่ดอกแน่นอนเนาะเพราะว่ามันมันมนเหมือนเหมือนไมเหมอนตอกแลแม่ในอะไช่วยเหมอนเด้อน มีเล็กตัดบ่ล่ะนี่ตัดอันนี้นี่อารีตัดมากก็ได้มีหมดเล็กตัดนะโอ้โหขัดปะยัางแต่ช่างบ่ไหมแต่สีตัดหรือว่าให้น้องคนตัดเออให้ให้น้องคนตัดก็ได้เนาะพลังโนบึงด้วยสิได้ยี่บ่คุณเออมันยังบ่เกก๊ยงเฮาไปแล้วเฮาย่างปะย่างมาเนาะใช่บ่ไม่เค็งมั้งใช่ไบ่ไม่เค่งนะไม่ดีแข่งเดี๋ยเนาะไม่แตกไม่เข่าเนาะปู้ฟากระดาษนี่ก็ะขาดไปไหนนอแม่ขาดแล้วย่งมันบุขึ้นอยู่นี่บ่เนี่ยแม่ mười lăm lôi tên mặc lôi mày là tông đó mẫn thấy nhạy là phải gãi mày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  phải có mày phải gãi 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 mày phải phải พ่อขันป้าไปโดนนี่เขาบอกน้องมาจีนเนาะเริ่มกับกับตากคนกับอะไรอีกเลยพวกอะไรเลี้ยงเขาเอามุ้งหลังคุ้มราคาแล้วแหละกับจังนั่นเนาะยังยับง่ายเข้าไปในแับนี้พี่น้องเลยแต่ว่าเรื่องดินนี่จังได้ไหมเรื่องดินเท่านี่ดินเออดินนั่นที่าืบอนี่เนาะอันนั้นที่แบบว่าจะคือสัตน์หนุ่มอะไรแบบนี่แม่ก็บ้าได้นี่นะนี่แม่ที่เราลงเบิ้งไปไปทามลงเบิ้งอยึ่งนะ เป็นชิลักมือชิลักลักเหเด้ถามเบิ้งเนาะเอาวะเอาถามเท่ากันนั่นแหละพี่นุ้ยเนาะทั้งใดก็ได้นะเอาเป็นที่ต่อไรกันบอกบอกดูกันนะเขาก็อยากเอาเขามาเลยสินะแต่ว่าคือในเรื่องงบอย่างนี้แล้วเราเรามีแล้วงบขอดินถ่อนนะงบหลังคาอ่าอ่าต้องต้องเป็นหลังหลังคาแบบต้องเป็นหลังสองเชนหาได้ถ้าไม่สามเชนนี่มันมันจะเกินงบเขา ต้องต้องหูาูระวังสองแสนห้าอ่าหน่อยประวาณนั้นหน่อยเนาะไร้เพราะ่าไไวะน่ยสองแสนห้าหลังนึ่งนอยห่าสองนหากันว่าจ้าว่าได้ยุติเหนพาว่าสามน่งมันเหน่อยแล้วี่น้องเนาะมันว่าสามแสนได้จอนมันยากยเพว่าแล้วก็สิเบิ่งไปก่อนได้พี่น้องขอเพิ่นแต่แนะเนาะออมเพิ่เเพิ่โดดได้ได่บอีสิสานเ่ยานเด้วสูตเด้อ ่ไปบ่ไปเชงเนาะไปเชงไม่ได้ดูว่าจะดาได้นี่านไมด้าได้ักบ่แม่นโลแม่อยคิดฮอดทานอยู่ได้เบิ่งัเนาะค่ะาอาเบิ่งงานเบิ่งเนี่ก่อนเนาะอืเเอโอ้ให้ือว่าเพิ่นบ่มานี่หวยหลายๆเตาบาดนีเนาะ แต่กันในเนาะเราสกีเกิดทั้งหนูทานทั้งไปชานนเนาะสกีเราจับหนังจับในด้วยเลยคือสกีแต่เขาม่ได้หะามในีนเมีอยากใช่ไปอยู่หมดเนาะับพอเ่แล้วยังมาตาไปยังกันนะเจ็กยังไหบูหูเเออบูเจ็บบ่เจ็บแน่เลยคือบรเห็นจมยังใช่ ก็อดอานีแล้วอันนั้นแหละแม่เหงาหันออก็จะแบบเงาเงาอยากบอปรนเดนะเจ็บตาโบตาเราไม่ใช่คนมูงเป็นตุขาวเนี่เป็นตุ่มเนอะขาวแล้วโอเควันนี้ได้ยามวันี้เร่งงมามาคุยกันก่อนแม่จะเจ็บก็อดเอานีแล้เจ็บดูแตว่าเจ็บตนล้้เอ็บอนี่ตาขาวเห็นปะเออเป็นซิวปะว่าสิวสิเป็นยิ้มตา

เด้นี่อ่าระวังเด้อแม่เนาะอย่าจะเผายิกอย่าเผายุยเด้อแม่เด้ออือไว้ดิบ่สิเทศเนาะอดีแล้วลอพันนั่นอยู่ว้บดนี้มันนึงเนาะช่วยกันสิได้คนน้ําไม้คนน้ํามือพี่น้องเอ้ยคือสนนีเด้อเพราะว่าคานเพิ่นแล้วแหละเนาะเออเออคักเบแล้วพี่น้องเอ้ยยมีแต่ว่าเอ้า่ มี้เมเพิกัยังนนึงน้จนเพิ่เพิทไว้เทพื้นตัวนี้นะไอาไว้เทพื้นตัวนี้นะพอแฮ่มันผลกับทรายหลเลยทรายออเดี๋ยวเอาไว้เทพื้นวัดนั่นพุ่นอือืาเลขเขานี่ก็ยังยัได้อยู่หาในป๊กไหวบ่ได้เนาะมันบ่นอไรออยู่ลรอยู่อาเป็นยังพี่ตองเนาะ้อุปกรณ์สร้างคนกาเาะเนาะเน่ดีพี่้องเลย ปรจิตเนาะเขาใจลายได้ประจิตเด้อนี้ได้พี่ตองเลยเออสำหรับพี่ตองเหรเนาะถามทั้งเมยเป็นคนไม่เคยเห็นจฉพาะอันพี่ตองเหรอเนาะบนมีหูบนได้พี่ตองเหรอเนาะรถบนอ่ะไปไปมีหูบนนี่เนาะนี่อ่ามีอสาระลักษณไว้อยู่พี่ตองเยหรอแต่ว่าเอกลักษณ์บนอยู่เนาะทิ่หูโกโก้ไว้อยู่พี่ตองเหรอเอ่าไหร่เท่าพี่ตองเนี่ยนี่เมยเฮ้ยยังไงโอ้ยประจีดตุ่มไพรป่ะเฮ้ยจะใกล้เลยแล้วรถเด้อ สิยำยายออกบ่วะนี่คนมีบ่ว่าแม่บ่ว่าบ่มีอีกเพิ่นบ่เพิ่นนี่ก็มีก้อนเพิ่นบ่ว่าไปก็ไปก้อนเพิ่นบ่แม่นน้อยเออนีจัน้อยสว่ามันทางากเฮาจังเอาเอาอันนั้นมาตวมต้อนขึ้นไปนี่ก็ได้มาในนี้เนาะพอแลอย่านย่านน้ําน้ํานก็ได้น้ํามันเด้แม่ถึกไฟ่วยบุลกขึ้นด้เออนั่นแหละนั่นแหละเนาะักแล้วบาดนี้นะ เชีเพิ่งไปหน่อย่มักทไว้เนี่ยะคดูเลยไคยังรดลวมันบอกเออแล้แม่ก็ักทไว้ลอป่าน่ะเคยเห็นเพิ่งจะบอกพูดนะพนมานี่นี่รถกันนี่เคยเห็นยู่บ่โอ้โหเคยเห็นลยลูกบรเคยเห็นบ่จะเป็นไพ่เนาะไนะโทรมานะเนาะโทรับดังชงทชมเพื่อเล่นมือนี โทรศัพท์หน่อยได้หลูกเอ้ยโทรศัพท์น้อยเคุนปุ่มบ่โดยนี่แหลเห็ดถ่านก็ได้โทรศัพท์น้อยแน่โทรศัพท์แบบนั้นไม่มีบ่แล้วก็ได้กระถางแน่หันดหเดเห็ดถ่านนะนะดาวบ่นั่นน่ะโดยดาวอ๋อตัวน่ะเออแล้วเราเขาบอกแล้วผลก็น้ำแล้วลูกน้ำเลยเนาะแล้วอยู่ไกลยังได้น้ำไก่เนาะน้ำแล้วเดอยู่พี่เอยมืดบ่บอกกันนะอันนี้ถ้าเขาจะเอาเอาชวนมาต้อมต้อมขึ้นนี่ก็ได้มันจะ มันจังโบกเกียการทางยางเขาดีกว่าได้เลได้อยู่หรอกเนาะอ่าหักชาไว้ได้พี่น้องเนาะชายมันกับโมเฮมันเพลงยังดีไนะ้เฮชายน,นี่ยอ่าทษอันนี้รอยบ่อแสนหน่อยพี่น้องเห็นได้อ่ว่ามา่มันจะโบเครื่องตาบ่าได้ส่วนนะต้องบอกว่าอ่าโทษหน่อยเนาะเฮเพิ่งมาถอดวานหนึ่งรับชายนี่กันค่ำแต่ว่ามันมาชกอชายวานหนึ่งไป 6 6โมงเนาะแต่ว่าทรายนี่ลายเลยพียนะ่น้องเนาะแต่ทำกันเน,ะนาะรถลังเดียวกันเพราะว่าแห่เนี่ยมันเป็นก้อนแล้วมันขยายออกใชนะ่ไหมเวลาเทมันขยายออกเนาะอต้งไปจิดเอยแย่ไปแห,นะห่มาจิดเขาน้าเข่าหน้าเขาน้าเรยให้เจ้าไปดิเออจ้าะ ต่อมเดี๋ยวต้อมไม่ไหวแล้วกะอระเทศแบบนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเราเหยียบพยางมันไปยากโคเก่าเลยเที่ยงคันที่ยังก็ได้ล่อยแล้ววี้เนาะมีแต่ว่าถทาเอาแต่ดินเข่าท่านท่านได้ไหมแต่ว่า,าดึงดินเลยกะเดียวแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเบ,าบนนอร์ทูพยาไว้พี่น้องเนาะมีอย่างกับทรหาทูบอกกัน มันต่อมมันยังไหวพี่น้องมันยังบาดเจ็บลงมาแห่ทรายเมันนี่กัโอ้แพงกันแล้วพี่น้อยอแงยอพงพแต่อ,อมเดิมคำเลยในยบ้านเนาะได้กับปลาทางเหนือสาพันไธุ์หนึ่ง,งที่หนึ่งข้าวอร์นี่เหรอไหมที่กินยังเงีนี่นะ mục ba <laughs> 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 mục ba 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 mục ba

ยังชั้นอะไรบุญนี่พี่น้องเอยเนาะพูดีว่าทางเมลซาเพิ่นกะพากันเมียนไหมเมื่อกี้นี้พี่น้องเอยเนาะผลตู้ผลลิ้นมาหลอดมันเปียกเนาะอ่าเพิ่นกะเอามาให้แล้วนะพี่น้องเอยอยันมาหมอดอันแล้กินไอ้ปวกพี่น้องเอยเนาะมอนหมอดช่วยช่วยอะไรเนี่ยไม่เป็นหมอดเป็นยังไงเป็นปวกเป็นยังไงกินพี่น้อยเนาะแต่ตอนนี้เราก็เอาเมียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าเรื่องเงินอ่าเทคุมเทคานนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอยเนาะสาธุพี่น้องเอยเนาะ ทั้นั้นได้อย่างนี้พ <sk r COR into Furthermore> ี่น้องเอ๋ยเนาะพี่น้องเอ๋ยเพื่อนชานเพื่อนกะถือว่าหาเทคุ้มเทค่าเรียบร้อยอะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะแมนดีดีพี่น้องเอ๋ยเนาะโภูตัวทางเอกจิตเพื่อนพี่น้องเนาะคือซีเมนรถจักรนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อนซื้อรถจักมาใส้ไฟเลยบ่ยกับเพื่อนจะได้ไหมคระจังหวัดสิมิผูมาใส้ไฟอยู่บูจักกว่าเมนดีดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ สาวทิพิ่นซื้อรถจักรมาให้สาวจิตพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนําเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจังอะไรกัเฮาตาถามไทยพิ่นอีกอํากันเธอหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะสําหรับคลิปนี้กัทั้งหมอเชียที่ได้ขอตัวล่ําลาพร้อมพี่น้องไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดกคอ่บขอโทษขออภัยนําหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาวันนี้เนาะพี่น้องเนาะมา อ,อยู่ที่ขนสานของทางเมนอุซาเพื่อนเนาะแต่ว่าที่คุมทีแค่ยัยงเดือดแต่ดินเข่าเนาะทางมาแจ,จงกาจีาเฮ็ดไปเป็นขันเป็นตอนทางใดพ่น้อาอ้อยเนาะมาเป็นขันเป็นตอนคือเรื่องไม่เรื่องตอกนี่กะไว้ก่อนพี่น้อาอ้อยเนาะจังไหนกะเฮ็ดแดือตัวนี้แดือดเอา,อเออนะาด,อดินยังเข่าเรียบร้อยแล้วกะจังสีแมนช่างไมมมาบนันใดพี่น้อาอ้อยเนาะไมมนี่กะคือว่าอะไรพีนนะ่น้อาอ้อยเนาะยันขันเท้าสั่งมาโมงนี้นองคุมหลังคากะไอขันเท้าสั่งมา มึงมองไว้ขา,าจะเอาไหวไปชิ้ตัวกับยันเขา,าบุเฮ็ดรถมันกับโบ,บไร้พี่น้องเอ้เนาะต้องได้เฮ็ดเลยสินะเนาะอือจ้่พี่น้องเอ้ยเนาเราพี่นอ้องเนาะพูกทางนั้นก็คือจีนอ้าพูก,กพี่น้องกันาทางสาวจิตเนาะอ่าสาวสาวจิตสาวทิพย์พี่น้องเอ้เนาะเพิ่นได้มาส่งมอบรถใหม่ให้กับทางอ่าเออจิตเออมื่อไหนพี่น,อน้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวดีใจน้ำเพิ่นไล่ไล่พี่น้องเอ้ยเนาะพูกนะ โอเคอะไพี่น้องเนาะทั้งโมเสียนี่ได้ลำลาไหนเลยพี่น้องเด้อเนาะอาราคปนี้ขอตัวลาพอต้องไปคนพี่พาไประกันใด้ขอโทษขออภัยนำสรับุนี้ขอกล่าวคำ่าสบายดีเด้อสบายดีนะพี่น้องเนาะ